ทเทอยู่กลางก่อนเนาะอยู่อยู damn, ่แจนั่นก็ยังพี huh ่น้องอันี่ก็ยังกราบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในแต่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวไลพาลุยเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บ่าไล่ชิมาแปลงเสาซอยบา่าวทั้งใสยก่อนพี่น้องเลยเมื่อนี้ยามคอยคำลงแรงพี่น้องเลยเหตุช่วงแดงพี่น้องเลยเพราะว่ามันเห็ดช่วงเทียงบ่ได้อากาศมันฮอ,อนพี่น้องเลยโอเคนเนาะข้าไปเบิง่งไปชมน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเดิมลงมือกันเนาะในนีบ่าวไลมีแตะบะเลย เอาชาวลงนต่เฮาเน่งแต่ของสแตลมาฮอดตัวนี้ปั๊บตัวนี้ให้มันได้ใช่เอาลงเอาลงนอนเพื่อนเช่านี่เพราะว่าคันเฮาเอาเล็กใบน่นี่มันกัดมาได้อเกที่เราให้บาไล่ผาเส็ดสอนเพื่อนก่อนพี่น้องเลยหนักเลงกงี้เพื่อนนะ มันต้องนิ่งมันของสาเตลมาแต่มาใส่ตัวนี้มันต้องล่มแม่ันต้องล่มลงก่อนไอ้หนูคัดกันตังเองเป็นไงมันกับเบิรงนโบโบหูอย่างนั้นเนาะมันคัดกันเยอะนี่นะม่ได้แบบมันเนาะนี่เอาเอาแต่บยกนี่ล้มก็ได้ชาวนี้ตัดเลยก็ได้ประมาณนี้ใช้วิธีการเพนะอื้อ หมกแก่ก็ได้เชือก <repetition> อ๋อต้องจับเอาของต้องเเตานะจับคอดแนี่แหละนี่เน่เออเนต้องเตาเ่ม้องเอาเชือกแบบนี้นี่แบบนี้อ่าใมวนเอาชาวนอนกอนนอนไงูนอนลงลุงคนอนลีกับนอนยังนอนลงแล้วมันเกะกะทำกันเน่เนอานอนไว้ดก็ได้เดี๋ยวเขาไปแปลงยุดมันทำนะนอนบ่มันเดียวเห็นนะกพนอ่ให้มันเดียวเห็นเสือมันจังบวคัดตา หมันคาตาเลาวมันแนมโมเห็นนะพี่น้องเลยจัดจัดจัดต่ต้นเนอะจัดเสาต้นนั่นบ่แมนอันนี้มันสีกข้าเสื้อกไว้แล้วมันบ่เห็นนั่นบบบนี้อืมแมนหน่อเออโอ้โหเ้เสียมฮะเลยั่านแล้วเลยมั้งผ่านทำอ่าจัดเสาข้างหน้าคุณบ่ เอาตัวที่ไทยมันบ้ไทเอาตัวนั้นมันได้แบบปัออป้นมายาวเอาล่เทมันที่ตะเชามันสมายแบบนี้มันเนบามนรวมเนาะมันร่มหรอกเอาไว้ฉันะไว้ันันเาะมาได้ละพอผหมันคัดเสือกนี่นะคัดแมน อื่นมาเข้ากัอยสาเทที่ตะต้นตะต้นนะเด้เสาเฮ้ยกอดพูนกอดพูนอ้าวปีนท่อไหมไม่เอาปีนท่อว่างเลยขโมยอะไรเลยเอาปีนท่อไทยหลายๆี่น uh, ่เาจ่าราว่งเลยเขาายับที่เจ้าอยู่เลเ้าองม่ท้ง้องเ้าคออยู่วอ้นี่เป็นโเป็นหองเนาะ ของน้ำโอ้ต้องไปทางไอ้กอไผ่เอกอีกพี่น้องกว่ามันอิงกอไผ่เนาะโบน้าคือคือคอยว่านะไปต้องไปจับอิ้งพลูถ้าจับอยู่นี่มันยาวเกินมันกะโบได้ความแรงสีนวลวาวเป็นไรเอาเอาที่ละเคืองเอา,าที่ละเคิงบ่แมนถ้ายาวชีลดมันโบนได้บโบเห็นเนาะอ่าไปสีบีนเสื่องอีกหน่อยนึงอ่า เ <c oughs> อาที่ละครึ่งช่วงกไอไผ่ฮะแม่เอาช่วงกไอไผ่เนาะอาช่วงกอไผ่เจ้าไปเอาแบบนี้เลยมันก็นได้แล้วเนาะถ้าเอาช่วงกอไผ่เนี่ยมันจะได้เห็นโตเสาตัวนี้ 6, 0, เสาโตของสเตล์เห็นไหมครับเห็นเห็นอ๋อ <c oughs> อี๊เสียวกั

อ๋อดูว่ย oh, ่างว่ะนะโอ้ทำใหม่ oh, ้านี่ก่อนต่อไตัวนี้เราก็เอาล้มล้มล้มสองสาวลงอีกทำอะ้รกนนั้นทำมันหมดได้ นี่แหละบังน้ากันนี่แหละการเอาเสาตรงนี้ว่าเหมือนเหมืนเอาเช่าเนี่ยนี่ใส่ตัวนั้นแต่เขาเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นเหมือนเพราะว่ามันไก่เชื่อมันน้อยเขาเดียวเขเห็นเนี่ยมาจากอะไับมันนี่เราตัเด็กจานดีกว่านุ๊กมีเต่งว่ะเต่งเกี่ยเท่อ๋อโอ้โหฟันไรงฟันลงบิดนักก่อนไม่หน่อยทางยิปซีเพิ่งคอมเมนต์มาอะไรวาให้เขาออกเพราะว่าเวลาเขา

เกงกินือป้ายเล้บหันาห่วงมีดแล้วเยกนอตเป็นยังเป็นยังนอสขตาเมื่อคอยคอยยกมันบินหรอวะหมออยแยกพูดน้ามุนจานน้เาบอกว่าาจะได้มุนเห็นป่เรียบร้อยพี่น้องรอยบ่ของปลอมสไงบุญกุ๊กกไรรุดเด้าเร บ่ผ yeah, um ่านเนีมันถือใครใครรุ่นแล้วก็บ่อไคือต่คือต่กอนเห็นะบ้าวันี้เนาะเห็นบ่ไยุบ้ล่อเนาะยมงเห็นบุพการะได้ทางนี้เอาท้อนี่าีอย่นี่เอาเขาเขาาองนี่เอาสองานีรมร้องร้อนตดตา่อ

ได้แล้อว่าชาวนี่บาวน์ชาวนี่บ่สาวนี่ได้แนะ่ได้แน่สาวนี่นะอย่างที่จับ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 ไปที่ละหน่อยเนี่ยแล้วเขาจะได้เอาเสือกไปที่ละขั้นตอนมันจังเห็นคักา่อเอา,เอา,อเอามองนั่นแหละเมนมันจังได้ไวนี้เอาจากนี่ไปนี่เพื่อจะ,ะสองลักสามลักเอาเนาะแมนเมนไปยิงเงาหนึ่งมาเห็นนะมูริเพียงนะ หนูถึงแล้วเรียบร้อยของซาเตียวมีแต่ไว้ไปทางนี้ต่อพี่น้องเที่ยงได้แตวนี้เนาะฮะน้ำบอลของชายได้ต้องย่อขึ้นมือหางดูดีกันบ่พอดีกันบ่อพอดีอ่ะพอดีงาบเออได้ได้ฮันได้ได้อ่ามีแต่หอยมันเงี้ยงหอยมันนั่นเนาะโอเคมีแต่มาทางตัวนี้ไปนี่ถัง อุยอันนี้ว่าดันว่าวางใช้ป้ยตัวนมันไเลยป้าก่อนตัวป้าว้วยตัวไหนมันไเลยไอ้แนี้นี่ฮะเอาเออาันนี้อันนี้นี่จอนี่ถ้าทิ่มน้องนี่แนนี่อะไรบอต้องตัวนี้ันต้องให้เียง้ตั Nói chung à, à. là hông tên của nó là giống như thế này Thế thì... Thế thì hông tên của nó là gì? Giặc tăm Giặc tăm hả? Đúng Giặc nhiều hai trái xạ đín chứ? Xạ đín xe Xạ đín đâu? Ừ...tôi <coughs> ờ, khuẩn... Ê... Khuẩn xe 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 lắm á Khuẩn xe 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 เออปล่อยลงนี่มือแล้วบ้านนี้อ้าวนั่นแหละโอเคได้แล้วฮะเออพอดีเลยมันจังมาตั้มบ้านนี้ได้บ่ได้พอดีบ่พอดีเฮ้ยเห็นปะจะเนี่ยมึงหูดีเสียกันไปคอยมาตั้มก็เช่ากันโออ้โห เยเอาโอเควะเอาเอาแบบนี้ได้ก่อนเดี๋ยวมื่อื่นเขาจังเก้ไม่นีมันคำนะไม่ได้นะ

Say nhiệm vụ việc, anh em vào tung sáng lắm nằm tung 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 tăng tung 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 bịt vào, <coughs> ờ. bắp, bông nịm, bắp, khoa chi bắp, tăng chi, bao giờ cái cao, là, anh phun nhưng mà luôn xong nó, bắp, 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 có sang phần cái nhân bộ mưa nó thì năm cái một thanh cái gì phải tình nhau เทข้านนลยพี co. <c oughs> ่น้องเลยก่อคำแพงพังนี่มืออื่นก่อเนาะก่อเป็นอันเทไปเนาะเทนี่แล้วก็เดิกแล้วเนาะทำเลยเนาะ คือจะว่าเห็นพว้ง่วงนอนกับมีกินใช่เกี่ยงอะนึ่งตรงขักได้พี่น้องเอ้พมกแสงเห็นเห็ดหมดมึงนี่งามพี่น้องตรงเป๊ะเลย อเทกเทปูเฮ็ดแบบกับเฮ็ดพี่น้อ well. งปูนเบ็ดล้วบ่นี่โตประชมอ๋อคือจังหวะเฮ็ดน้ำมาหน่อยเดียวนะคนจุดเฉลาะโอ้โหฉุกเฉลาะแล้วกี่นี่เราอยู่เราง่วงนอนเนาะ thế u càng còn nó u u trẻ nên cái nhăng thế nào đi cái nước đi nước leo thắc leo thắc leo vào này nó สบายดีดอยเยเหนียงผ้าดังหมกผ้าดังได้กินนี่สีมืดมืดพี่น้องเลยคือผลทิโต๊พรายันตบอลนาดอน่ะนะ ทีมงานก็นเริ่มกลับกันบิดแหละพี่น้องเลยมันคำเดินทางไกลคนนะโว่บางยาวออกเกลือมาใช่อีกแล้วพี่น้องเลยเฮ้ยบดสามสิบปลายทุ่ง้วสแตวะ่ะเแตวพดพักแบบ่พดพัก่ะสแตวฮะ phất phác vâng ô rồi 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 โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บบอลไลท์เช่ด้ขอจบคลิปเลยขอ,สอ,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 ยขอบสํานีนเ้พนอพ,พ่อแม่พี่น้องเลยขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมให้กําลังใจทางช่องบอลไลท์เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบอลไลท์พะลุยเด้อพี่น้องเด้อะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี